สวัสดีครับ MusicSociety วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมมือกีตาร์ระดับมือพระการเลยนะครับ สมัยก่อนนี้ถือว่า รุ่งเรืองมากแล้วก็มีชื่อเสียงอีกท่านหนึ่งนะครับ รอให้พบกับท่านเลยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์กอบเกียรติครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็โอกาสที่ดีนะครับอาจารย์ครับได้มาเยี่ยมอาจารย์รู้สึกจะเป็นครั้งที่สองแล้วที่มาเยี่ยมอาจารย์นี้
<laughs> อ่า ครับผม
ครั้งแรกก็คือมาพูดคุยกันธรรมดานะครับก็รู้จักอาจารย์กันอยู่
อ่า
ก็วันนี้ก็อยากจะมาสัมภาษณ์อาจารย์นิดนึงนะครับอาจารย์ครับ
ครับผม
เห็นบ้านอาจารย์เนี่ย รู้สึกจะปลูกสร้างนานแล้วนะหลังนี้
อ่าครับ
มาอยู่นานยังครับอาจารย์ครับ
ผมย้ายมาจากสามแยกโรงพยาบาลก็ตอนอาศัยอยู่สามแยกโรงพยาบาลนะครับย้ายมาอยู่นี่ประมาณ25
ครับ
ปีแล้ว
อืม
ตั้งแต่วัยรุ่นวัยรุ่นเลย
ครับ
ครับแล้วก็เพิ่งมาทำปลูกใหม่ตอนนี้ก็ประมาณสัก4-5 ปีตอนนั้นน้ำมันท่วมก็เลยปลูกใหม่ ตอนนี้ก็อาศัย
อ๋อครับ
ถาวรตอนนี้ครับ
คือท่วมที่นี่เหรออาจารย์หรือ
ครับทั่วทั้งบ้านผมบ้านเดียวเนี่ยแหละ <laughs> นอกบ้านเขา
เหรอ
อ่าก่อ
เขาหนีหมดแล้ว
เขาปลูกทีหลังไงเขาก็เลยสูงกว่าไง <laughs> น้ำก็เลยท่วมผมเลยทำใหม่โอเคก็อยู่ได้ดี
<laughs> สูงกว่า ครับครับ อืมครับครับครับ
ครับครับครับ
โอเคครับอาจารย์ครับ ครับอาจารย์ครับ
ครับ
อยากถามอาจารย์นิดนึงว่า อาจารย์เคยร่วมงานกับวงดนตรีดังๆเนี่ย
ครับ
มีวงในสมัยก่อน
ครับ
ถือว่ามีชื่อเสียงมากสมัยก่อนนี่ในอดีตนี่ถือว่าสุดยอดมากเลยผมชอบมากเลยสมัยก่อน
ครับ <laughs>
วงอะไรครับอาจารย์เมื่อก่อน
วงกุหลาบขาวนะครับวงกุหลาบขาว
ครับเป็นไงครับกุหลาบขาวเมื่อก่อนนี้
อ๋อตอนช่วงยุคที่ผมอยู่นี่ก็ จากแต่วงมาก็กลายไปเป็นวงสตริง
อืมครับ
แล้วก็โอ้โหค่อนข้างดังเรียกว่าดังเลยนะครับเรียกว่าดังระดับ
อืม ดังมากเลยอาจารย์สมัยก่อนนี่ครับ
จังหวัดเลยฮะครับ ครับก็ เริ่มเล่นมาถึงประมาณปี40ผมก็เลิก
ครับ
นะครับเลิกประมาณ40ครับไปถึงนี้ก็ประมาณ15ปีแล้ว
ประมาณร่วมๆ
ร่วม15
15 ปีนะอืม
ครับครับครับ แล้วก่อนที่เมื่อก่อนเขามาอยู่กุหลาบขาวผมก็เคยทำตั้งวงกันเป็นแก๊งเนี่ยครับตั้งแต่สมัยเด็กวัยรุ่นนะจาก
อ๋อวัยรุ่นก็คือ
13 14เนี่ยตั้งวงกันแล้ว
มีวงกันก่อนแล้วก่อนที่จะมาอยู่กุหลาบขาว
มีก่อนแล้วครับ ครับก็ตั้งวงกันเองกับเพื่อนๆฝูงเนี่ยชื่อวงว่าวงวันเว
วันเว
ครับ
อืม
ก็เล่นไปสักปี2 ปีแล้วก็มาเข้าเริ่มเขามีเขาดึงเข้าไปวงใหญ่ครับคือไปวิโซนิก
ครับ ครับ
นะครับอยู่ประมาณ2-3 ปี แล้วก็แยกกันไปผมก็ไปอยู่กุหลาบขาว
อืม ครับ
ก็ยาวเลยเพื่อนๆก็แยกไปวงนู้นวงนี้อะไรกันนะครับ
อ๋อวงเดิมๆก็วิสุนิก็คือ
เขาก็ทำหมดไปแล้วใช่ครับ
หมดไปละไม่มีละ อืม แล้วหลังจากที่อาจารย์ออกจากกุหลาบขาวมาเนี่ย วงเขา ยุบไหมอาจารย์หรือว่า
ก็ อีกประมาณสัก3 ปี4 ปีนะครับเขาก็ยุบกันเพราะว่าตอนนั้นน่าจะเป็นเศรษฐกิจด้วยแล้วก็หลายๆอย่างครับ
ครับ
วงหลายอย่างก็สาบสูญกันไปหลายวงครับ
อืมครับครับครับ
ครับ
ผมก็อยากจะถามอีกนิดนึงว่าสมัยเนี้ย
ครับ
การแกะเพลงของเด็กๆเนี่ยค่อนข้างผมดูแล้วมันง่ายนะอาจารย์นะ
ง่ายครับง่าย
มีคอมพิวเตอร์มาช่วยมีอะไร
กีตาร์โปร
ช่วยเยอะ ใช้ Guitar Pro มีโปรแกรมเยอะ
ง่าย ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มากมายผมก็เคยใช้ ง่ายสมัยก่อนอาจารย์แกะเพลงยังไงครับสมัยก่อน
สมัยก่อนมันโอ้โหมันลำบากมากครับ
ครับ
ถ้าอัดเทปมาได้ก็จะเป็นเทปคาสเซ็ต
ครับ
แล้วก็กดจิ้มอยู่นะเก็บจิ้มกอจิ้มกอจิ้มกอไปเทปคาสเซ็ตเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวพังเดี๋ยวพังอาทิตย์นี้พังเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับแล้วก็แกะยากครับต้องนั่งนั่งฟังเรื่อยๆคือแกะโอ้โห
เดี๋ยวพัง ครับ มันมีแบบช้าไหมอาจารย์เปิดช้าเป็นไหม
ไม่มีครับไม่มีสมัยก่อนไม่มีครับมายุคหลังๆสัก4-5
โอ้โห
ปีต่อไปเริ่มมีกดช้าได้มีเครื่องแกะมามั่งอะไรก็ชั่วหน่อยแต่ยุคแรกๆนี่ลำบากมากๆบางทีก็หาซื้อเทปไม่ได้
ครับ อืม ครับ
ก็ฟังวิทยุสดๆอ่ะพอเพลงขึ้นมาเอาแล้วเว้ยมานั่งแกะก็คือจำโอ้ลำบาก
นั่นหมายความว่าอาจารย์ไม่มีสิทธิ์ที่จะย้อนไปฟังตอนแรกเลยนะ
ไม่มี สมัยก่อนยากมากครับยากมากโอ้โหยาก
โอ้โหครับ
ลำบากลำบากเยอะเลยครับ
ถือว่าสุดยอดนะครับสมัยก่อนนี้
ครับ
ใช้แบบฟังล้วนๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะย้อนกลับมาฟังด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
วิทยุนี่ไม่มีย้อนให้เรานะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับใครมีบางทีเราได้เทปมาก็โอเคปุ๊บไปนะโอเค
ครับ แล้วก็ไม่รู้เลยนะว่าช่วงไหนเพลงนี้จะมาด้วยนะอาจารย์นะ
ใช่ครับยาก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 มาก
ครับนะครับ
ครับ
สมัยก่อนอาจารย์ที่ออกวงกับกุหลาบขาวเนี่ย
ครับผม
ส่วนใหญ่แล้วแนวเพลงเป็นยังไงครับอาจารย์
เออแนวเพลงก็เพลงต้องเป็นเพลงตลาดทั่วไปครับคือเพลงไหนดังมาต้องเล่นเลยครับ
ครับ อืม
ดังมาหรือเรากะว่าจะดังก็ต้องเล่น
ครับ
ทั้งเป็นทั้งลูกทุ่งหรือเพลงชีวิตเพลงฝรั่งหรือเพลงสากลทั่วไปไม่รู้ว่าเพลงอะไรที่เราดังมาต้องเล่นหมดให้ได้หมดทุกเพลงทุกแนว
ครับ อ๋อ อันไหนที่เป็นเพลงที่โปรโมทออกมาเนี่ย
ไม่จะ ใช่ครับ
อืม
กระทั่งลำเพลินนะครับ
ลำเพลินก็เล่นเหมือนกัน
ลำเพลินนะครับพรศักดิ์ส่องแสงเนี่ยสาวจันทร์ข้างโกบเนี่ยมันดังมาแล้วก็ต้องเล่นเป็นวงสตริงผมยาว
โอ้โห ครับ
เล่นรวมลำเพลิน <laughs> ทุกอย่างครับ <laughs>
แสดงว่าก็ไม่ได้ fix แนว
ไม่ได้ fix ครับคือเพลงไหนมาเขาขอมาต้องเล่นได้นักดนตรีก็สำคัญอย่างหนึ่งคือ
ครับ ครับ อืม
ต้องเล่นได้ทุกแนวทุกอย่างเขาขอมาต้องเล่นได้ทุกอย่าง
คือเป็นนักดนตรีต้อง
เล่นได้ครับไม่ได้จำกัดว่าโอ้โหจะต้องเล่น
เล่นได้หมด
heavy เล่นเพื่อชีวิตอย่างเดียวไม่ได้หรอก
ครับ ครับ
ลูกทุ่งสตริงทุกอย่างต้องได้หมดครับนะฮะ
ครับ เราต้องเล่นได้ทุกแนว
ใช่ครับใช่ครับอืม
ครับ คุณครับอาจารย์ครับสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
การรับงานของวงดนตรีเนี่ย รับงานประเภทไหนบ้างอาจารย์งานบวชงานแต่งแค่นั้นไหมหรืออาจารย์หรือยังไง
โอ้ ทุกอย่างครับงานบวชงานแต่งงานวันเกิดแม้กระทั่งงานศพก็ยังมีเลย
ศพก็มี
<laughs> ครับ เล่นเขาเล่นหน้าเล่นเล่นหน้าเมรุเล่นอะไรนะครับโอ้โห
หน้าเมนอ๋อเลยครับ
วงใหญ่นะครับแล้วก็มีโต๊ะจีนโต๊ะจีนทุกอย่าง
ครบก็คือเล่นครบทุกอย่างเลย
ทุกอย่างครับมีโต๊ะ
โอ้โห
โต๊ะจีนด้วยนะงานศพผมยังว่าโอ้โหมันเคยเจอ
สมัยนี้มันมีไหมเนี่ยสมัยนี้
<laughs> ทุกอย่างครับทุกทุกมีโอ้มีที่เราไม่น่าเชื่อก็มีทุกอย่างมีรับทุกงานนะครับรับทุกงานครับ
รับทุกงานเลย ครับ
บางทีก็ไปไกลๆนู่นอ่ะโอ้โหอย่าง
แล้ว
ระนองอะไรเงี้ยโอ้โหแบบโอ้ย
โอ้โห อาจารย์ไปไกลสุดจังหวัดอะไรอาจารย์
ไกลสุดเหรอเคยเล่นดนตรีมาโอ้โหเชียงใหม่อย่างนั้นเนี่ย
เชียงใหม่ก็ไปเหนือไปแล้วนะเชียงใหม่
ไปหมดแล้วใต้ก็ไปถึงระนอง
ครับ ระนองใต้ไปแล้ว
ไปทุกที่อะครับไม่รู้จำไม่ได้หรอก <laughs> ครับ
โอ้แสดงว่า ครับทุกภาค ก็อย่างว่าสมัยก่อนชื่อเสียงของกุหลาบขาวก็ไม่ธรรมดามากๆนะสมัยก่อนถือว่าโอ้โหรุ่งเรืองยุครุ่งเรืองมากๆเลย
<laughs> ครับครับ
ครับนะครับแล้วก็
ครับ
สมัยก่อนนะอาจารย์สมัยก่อนเนี่ย เขามีเล่นตามร้านไหมอาจารย์ของอาจารย์มีไหมร้านอาหารในสมัยนี้
อืม อย่างสมัยนี้มีเล่นตามร้านจริงแต่สมัยก่อนไม่มีนะครับแต่มันมีตามตลาดสระลีนี่ไม่มีนะ
อืม สระบุรีเราไม่มีเลยงั้นแก่งคอยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ
ไม่มี
<laughs> ผมจะไม่มีแน่นอน
<laughs> ไม่มีครับ
ครับ
ตามร้านก็เป็นพวกอิเล็กโทนอะไรเงี้ยใช่ใช่
อิเล็กโทนอิเล็กโทนก็คือมีเป็นคนเดียวแล้วก็นั่ง
ใช่ครับเรียกโทนครับแล้วก็อย่างผมเคยพารุ่นน้องไปเล่นอย่างกรุงเทพเนี่ยร้านอาหารค่อนข้างเยอะไม่ใช่ร้านอาหารนะเป็นพวกเขาเรียกเทคหรืออะไรพวกนั้นน่ะเล่นตามเทคนั้นนะตามผับตามนะครับ
อืมครับ อ๋อครับครับ
แต่ช่วงหน้าฝนผมก็เคยพาน้องไปแต่ผม
อืม
ไม่ได้เล่นจริงไม่ได้เล่นหรอกครับ
ครับ
ครับ
เป็นวงหรือเปล่าครับที่เป็นเล่นเป็นวงเหมือนกัน
เป็นวงครับ ต้องที่กรุงเทพนะแต่บ้านเราไม่มีใช่ครับ
อ๋อเฉพาะที่กรุงเทพ อืมแต่บ้านเราก็คือจะเป็นอิเล็กโทนมากกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ตอนนี้ผมก็เล่น ตอนนี้ วงดนตรีที่เป็นวงที่ตามร้านสลาลีเขาค่อนข้างเยอะแล้วตอนนี้นะสมัยนี้นะ
อ๋อครับ อืมสมัยนี้มันเยอะนะอาจารย์นะผมไปเห็นที่ไหนก็ส่วนใหญ่ก็
ครับ เป็นวง
คือนักดนตรีจะไม่ขาดนะ อย่างน้อยๆคือโฟกก็มีเนาะอาจารย์เนาะสมัยนี้เนาะ
ใช่ครับ อิเล็กโทนกลับไม่มี
ไออิเล็กโทนกลับหายไปละ
<laughs> ใช่แล้วครับ
หายไปละทีนี้หายไปละ
ตอนนี้ผมก็เล่นอยู่ที่ ร้านเพื่อนเพลงครับ
เพื่อนเพลงอืม
เพื่อนเพลงช่วงหัวค่ำนะครับจันทร์ถึงศุกร์เอ้ยจันทร์ศุกร์จันทร์พุธศุกร์3
ครับ
วัน
จันทร์พุธศุกร์3 วันช่วงไหนอาจารย์ครับ
ประมาณช่วงทุ่มถึง3 ทุ่มหัวค่ำ
ทุ่ม 3 ทุ่ม
ก็คือไปถึงว่าไปเล่นไม่ได้อาชีพแบบเอามากินเราแต่คือไปรีแลกซ์
รีแลกซ์อืมครับครับก็คือไม่เล่นไม่หักโหมมาก
<laughs> เล่นเพลงฝรั่งเก่าๆอะไรที่เราชอบ ใช่ครับ
แนวไหนอาจารย์เล่นที่เล่นกลางคืน
เป็นเพลงสากล
สากล
เพลงฝรั่งเก่าๆแล้วก็เพลงไทยเก่าๆยุคโบราณโบราณอะไรเงี้ยเออเราไปเล่นแบบรื้อฟื้นความหลังเราอ่ะเออชอบแบบไป relax ไปพักผ่อนเราแต่ให้ผมเล่นดึกๆเล่นตีหนึ่งอะไรผมก็ไม่เอาไม่ไหวเหมือนกัน
ครับ ครับ ความหลังอืมอืมอืมเราชอบ ครับครับ ไม่ไหวละ
ครับเพราะบางวันมีงานประจำอย่างเงี้ยมันคือสถานสอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ใช่ใช่อ๋อมีงานประจำอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ครับอันนี้คือความชอบส่วนตัวนะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับเพื่อนๆนักดนตรีในวงเหมือนกันก็มีงานทำเป็นหลักแหล่งทุกคนแล้วโอ้โหแบบงานเนี่ยดีๆทั้งนั้นแต่ว่า
ครับ
อยากเล่นอย่างนี้
อยากเล่นอย่างนี้อืมอยากผ่อนคลายนะอาจารย์นะบางทีมันไม่มีที่ให้เราแบบแสดงนะเนาะ
อ่าครับ ใช่ครับใช่ครับ อ่าใช่มันต้องนักดนตรีเรามันต้องนั่นมันต้อง
นักดนตรีมันชอบแสดงกันนะอาจารย์นะ
นั่นแหละเออ
เออบางทีเล่นคนเดียวมันก็เบื่อกันนะ
ใช่ครับ
<laughs> อ่าร้านอยู่ไหนนะอาจารย์พูดอีกทีหนึ่งครับร้าน
เออเขาเรียกถนนโลกีนะแต่ไม่รู้เขาเรียกบางคนว่าถนนโลกีถนนบันเทิง
ถนนโลกีครับ ครับแต่คนสระบุรีคงรู้เนาะอาจารย์เนาะ
เขาอาลีเรารู้ว่าเราครับครับครับ
ครับ ร้านเพื่อน
เพื่อนเพลงครับเพื่อนเพลงครับเพื่อนเพลง
เพื่อนเพลงครับครับ ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับครับ
Mu.